สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูแจนอีกแล้วนะคะ กับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นะคะ ตอนนี้นะคะเราถึงหน่วยที่สี่แล้วนะคะ ซึ่งใบความรู้นะคะ ในหน่วยที่สี่จะมีทั้งหมดด้วยกันสี่เรื่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ใบความรู้นะคะ หน่วยที่สี่นะคะ ตอนนี้เราถึงลำดับที่สามแล้วนะคะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนั่นเอง และนี่คือหน้าตาหนังสือนะคะ ที่ครูแจนใช้ เรามาดูเป้าหมายนะคะ เป้าหมายหรือตัวชี้วัดนะคะ ที่เราใช้ก็คือ ว สองจุดสาม นะคะ ป ห้าทับสาม นั่นเองนะคะ ก็คือวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของสารนะคะ เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ โดยใช้หลักฐานนะคะ เชิงประจักษ์นะคะ เดี๋ยวครูแจนนะคะ ขออธิบายคำว่าวิเคราะห์ก่อนนะคะ ว่าหมายถึงอะไรนะคะ วิเคราะห์ก็คือการที่เรานะคะ แยกแยะนะคะ จัดระบบนะคะ เปรียบเทียบนะคะ จัดลำดับ จัดจำแนกนะคะ หรือเชื่อมโยงข้อมูลนั่นเองนะคะ นี่คือความหมายของคำว่าวิเคราะห์นะคะ และนี่คือสาระการเรียนรู้แกนกลางนะคะ ที่ครูแจนใช้ คำสำคัญนะคะของเรื่องนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนั่นเอง ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้เดิมก่อนนะคะ ในเรื่องสมบัติทางกายภาพ สมบัติทางกายภาพนะคะ ก็คือลักษณะภายนอกนะคะ ที่สามารถสังเกตนะคะ ได้ด้วยอะไรคะ ตาเปล่านะคะ หรือโดยใช้เครื่องมือนั่นเอง ซึ่งเราเคยเรียนนะคะ จากชั้นป หนึ่ง มาแล้วนะคะ สมบัติที่สังเกตได้นะคะ ของวัสดุเด็กๆยังจำได้ไหมคะ สมบัติที่สังเกตได้นะคะ ต่างๆนะคะ อย่างเช่น สีนะคะ ความนุ่มนะคะ ความแข็งนะคะ ผิวขรุขระนะคะ เรียบนะคะ สีใสขุ่นนะคะ ยืดหดได้นะคะ บิดงอได้ นี่คือสมบัติที่สังเกตได้นะคะ สมบัติที่สังเกตได้นะคะ จากรูปภาพนะคะของผ้านะคะ ก็คือเด็กๆจะสังเกตได้จากสีนะคะ ซึ่งมีหลากสีใช่ไหมคะ ผิวสัมผัสนะคะ ก็คือผ้าจะมีความนุ่มนะคะ แล้วก็ไม่เรียบนะคะ ยืดหดได้นะคะ แล้วก็บิดงอได้นั่นเองนะคะ นี่คือสมบัติที่สังเกตได้นะคะ ด้วยตาเปล่านะคะ ของผ้านั่นเอง สำหรับสมบัติทางกายภาพอื่นๆนะคะ เราเคยเรียนจากปไหนมาแล้วคะ ปสี่มาแล้วนะคะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะ อย่างเช่นนะคะ ภาพนี้คือภาพเครื่องขุดเจาะหินใช่ไหมคะ ก็จะมีสมบัตินะคะ ในเรื่องของความแข็งนะคะ ก็คือความทนทานต่อการกดนะคะ ตัดขูดนะคะ ขีดหรือขัดสีนะคะ โดยวัสดุที่มีความแข็งนะคะ จะทนต่อการขูดขีดนะคะ ของวัสดุอื่น สองนะคะ สภาพยืดหยุ่นนะคะ หมายถึงความสามารถนะคะของวัสดุนะคะ ในการกลับคืนรูปร่างได้ อันนี้คือความรู้ที่เราเรียนตั้งแต่ป สี่ มาแล้วนะคะ สามนะคะ การนำความร้อนนะคะ หมายถึงความสามารถในการถ่ายโอนความร้อนนั่นเอง สี่นะคะ การนำไฟฟ้านะคะ หมายถึงความสามารถนะคะในการส่งกระแสไฟฟ้านะคะ ผ่านวัสดุนั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหาของเรานะคะ สมบัติทางเคมีคืออะไรคะ เด็กๆทราบไหมคะ สมบัติทางเคมีนะคะ หมายถึงนะคะ สมบัติที่เกี่ยวข้องกับองค์ประกอบทางเคมีนะคะ และการเกิดปฏิกิริยาเคมีของสารนะคะ อย่างเช่น การติดไฟนะคะ การผุกร่อนนะคะ การทำปฏิกิริยากับน้ำหรือแสงนะคะ หรือจะเป็นการทำปฏิกิริยานะคะ กับกรดหรือเบส หรือจะเป็นการละลายทางเคมีนะคะ นี่คือความหมายของคำว่าสมบัติทางเคมีนั่นเอง ตัวอย่างนะคะ สมบัติทางเคมีนะคะของเบกกิ้งโซดานะคะ ซึ่งเบกกิ้งโซดานี้นะคะ จะมีชื่อทางเคมีว่าโซเดียมนะคะไบคาร์บอเนตนะคะ สมบัติทางกายภาพนะคะของเบกกิ้งโซดาก็คือความเป็นกรดเบสนะคะ ส่วนใหญ่จะมีฤทธิ์เป็นด่างนะคะ เมื่อได้รับความร้อนก็คือจะทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนะคะ เมื่อนำไปผสมกับน้ำส้มสายชูนะคะ จะเกิดฟองแก๊สขึ้นมานะคะ ซึ่งนะคะบางครั้งในการทดลองนะคะ เราก็นำเบกกิ้งโซดานะคะ มาใช้ในการทดลองด้วยนะคะ ทำให้เกิดฟองขึ้นมานั่นเอง เรามาดูนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงของสารนะคะคืออะไร เด็กๆดูภาพนะคะ จากไข่ดิบนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ เมื่อเรานำไปทอดในกระทะนะคะ เด็กๆสังเกตนะอ่าเกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือสถานะนะคะ ใช่ไหม ตอนแรกนะคะ เปลี่ยนจากนะคะ ของเหลวกลายเป็นของแข็งนะคะ รูปร่างก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ ตอนแรกไข่ก็จะเป็นฟองอยู่นะคะ เมื่อเรานำไปทอดในกระทะใช่ไหม ไข่ก็จะเปลี่ยนจากของเหลวนะคะ กลายเป็นของแข็งนะคะ แล้วก็รูปร่างนะคะ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วย ก็คือนะคะ สีขาวของไข่ขาวนะคะ เปลี่ยนจากสีใสนะคะ เป็นสีขาวนั่นเองนะคะ ขอบไข่ขาวนะคะ เปลี่ยนจากที่เป็นสีขาวนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองทองนะคะ แล้วก็น่ารับทานมากเลยนะคะ แต่ถ้าหากได้รับความร้อนนานเกินไป จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ จะทำให้เปลี่ยนเป็นสีดำไหม้นะคะ ก็คือเราทอดไข่ไหม้นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงของสารก็คือการที่สารนะคะ มีสมบัตินะคะ เปลี่ยนแปลงไปนะคะ อย่างเช่น สถานะนะคะ เนื้อสาร รูปร่างนะคะ สี กลิ่นนะคะ รสนะคะ ความหนาแน่นนะคะ ความดันนะคะ หรือองค์ประกอบทางเคมีนะคะ ที่เกิดขึ้นนั่นเอง นี่คือความหมายนะคะ ของการเปลี่ยนแปลงของสาร การเปลี่ยนแปลงของสารนะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงสมบัติของสารนะคะอย่างเช่นการเปลี่ยนสถานะนะคะการละลายน้ำนะคะการเปลี่ยนรูปร่างนะคะโดยองค์ประกอบทางเคมีนะคะก็ยังจะเหมือนเดิม แต่ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะเมื่อผสมสารสองชนิดขึ้นไปใช่ไหมคะแล้วมีสารใหม่เกิดขึ้นนะคะซึ่งจะได้สารที่มีสมบัตินะคะต่างจากสารเดิมนะคะหรือเมื่อสารชนิดเดียวนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะก็จะมีสารใหม่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะเราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะอย่างเช่นในภาพเลยนะคะตอนแรกก็จะเป็นถ่านอยู่ใช่ไหมคะเมื่อเกิดการเผาไหม้นะคะก็จะเป็นเถ้าถ่านนะคะ ตัวอย่างนะคะการเปลี่ยนแปลงนะคะที่มีสารชนิดเดียวนะคะทำให้เกิดสารใหม่อย่างเช่นนะคะการทำกล้วยตากนะคะเนื่องจากเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสีและก็กลิ่นนะคะตอนแรกนะคะกล้วยก็จะเป็นลูกอยู่ใช่ไหมคะเมื่อนำไปตากแดดนะคะสีก็เปลี่ยนนะคะกลิ่นก็เปลี่ยนนะคะซึ่งตรงนี้นะคะการเพิ่มหรือลดของอุณหภูมินะคะเพียงอย่างเดียวนะคะอาจไม่ได้บ่งบอกว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเสมอไปนะคะต้องเกิดสารใหม่ด้วย ซึ่งสังเกตได้จากนะคะมีสีนะคะหรือกลิ่นจากสารเดิมใช่ไหมคะ ซึ่งสังเกตได้จากมีสีนะคะหรือกลิ่นต่างจากสารเดิมนะคะมีฟองแก๊สนะคะหรือมีตะกอนนะคะเกิดขึ้นซึ่งอาจส่งผลให้มีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของอุณหภูมินั่นเอง นี่คือภาพตัวอย่างนะคะการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะที่ทำให้เกิดฟองแก๊สนะคะเป็นภาพนะคะขนมนะคะเมื่อนำเข้าเตาอบนะคะได้รับความร้อนนะคะก็จะเกิดฟูขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ จากภาพนะคะเด็กๆเห็นขนมอยู่ในเตาอบนะคะก็คือเป็นปฏิกิริยาเคมีของผงฟูนะคะสารตั้งต้นก็คือโซเดียมไบคาร์บอเนตนะคะก็คือผงฟูนั่นเองนะคะบวกกับความร้อนก็คือความร้อนของเตาอบนะคะการเปลี่ยนแปลงก็คือเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนะคะหรือจะเป็นนะคะปฏิกิริยาเคมีนะคะการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะคะสารตั้งต้นก็คือแสงน้ำใช่ไหมคะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็คลอโรฟิลล์นะคะคลอโรฟิลล์มีสีอะไรคะ มีสีเขียวนั่นเองนะคะการเปลี่ยนแปลงก็คือเกิดน้ำตาลแล้วก็แก๊สออกซิเจนนะคะน้ำตาลก็จะกลายเป็นอะไรอีกกลายเป็นแป้งนะคะ หรือจะเป็นนะคะปฏิกิริยาเคมีนะคะการย่อยสลายทางชีวภาพนะคะก็คือแอปเปิลดิบนะคะเมื่อนานไปนะคะก็กลายเป็นแอปเปิลเน่านะคะสารตั้งต้นก็คือจุลินทรีย์นะคะบวกกับสารอินทรีย์ต่างๆนะคะน้ำแสงแล้วก็ออกซิเจนนะคะการเปลี่ยนแปลงก็คือเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะแล้วก็แก๊สมีเทนนั่นเอง หรือจะเป็นนะคะปฏิกิริยาเคมีนะคะการเผาไหม้ของแก๊สหุงต้มนะคะสารตั้งต้นก็คือแก๊สบิวเทนนะคะบวกแก๊สออกซิเจนนะคะการเปลี่ยนแปลงก็คือเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะแล้วก็การเพิ่มอุณหภูมินั่นเองนะคะหรือจะเป็นนะคะปฏิกิริยาเคมีนะคะการเผาไหม้ของไม้ขีดไฟนะคะนี่คือภาพการเผาไหม้ของไม้ขีดไฟนะคะสารตั้งต้นก็คือฟอสฟอรัสแดงนะคะบวกกับแก๊สออกซิเจนนะคะการเปลี่ยนแปลงก็คือเพิ่มอุณหภูมินั่นเอง หรือจะเป็นนะคะปฏิกิริยาเคมีนะคะการย้อมสีผมนะคะสำหรับใครที่ชอบทำสีผมนะคะสารตั้งต้นก็คือสารฟอกสีนะคะบวกกับน้ำนะคะการเปลี่ยนแปลงก็คือสีผมนะคะแล้วก็จะมีกลิ่นด้วยใช่ไหมคะ หรือจะเป็นนะคะปฏิกิริยาเคมีนะคะการเผาไหม้ของน้ำมันรถยนต์นะคะสารตั้งต้นก็คือน้ำมันรถยนต์นะคะบวกกับแก๊สออกซิเจนนะคะการเปลี่ยนแปลงก็คือจะมีสีนะคะก็คือสีของควันนะคะแล้วก็จะมีกลิ่นที่เหม็นใช่ไหมคะ แล้วก็จะเป็นปฏิกิริยาเคมีนะคะการเกิดสนิมของโลหะนะคะสารตั้งต้นก็คือพวกโลหะเหล็กนะคะบวกกับน้ำนะคะการเปลี่ยนแปลงก็คือเมื่อโลหะเหล็กนะคะโดนน้ำนะคะก็จะเกิดสนิมเหล็กขึ้นมานะคะหรือตะกอนสนิมนั่นเอง หรือจะเป็นนะคะปฏิกิริยาเคมีนะคะการเผาไหม้ของถ่านนะคะสารตั้งต้นก็คืออะไรคะถ่านไม้นะคะบวกกับแก๊สออกซิเจนนะคะการเปลี่ยนแปลงก็คือตะกอนเถ้าถ่านนั่นเองนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับความรู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะก่อนที่เราจะไปเรื่องต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้ก่อนเลยนะคะ จากแผนภาพความคิดนะคะการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะก็จะมีการทำให้เกิดฟองแก๊สนะคะทำให้เกิดการเพิ่มอุณหภูมินะคะทำให้เกิดสีและกลิ่นแล้วก็การทำให้เกิดตะกอนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูแจนก็จบเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกับใบความรู้เรื่องต่อไปเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้และก็ผันกลับไม่ได้นะคะสำหรับใบความรู้เรื่องนี้นะคะครูแจนจบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ